เอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ สวัสดีครับสัปดาห์นี้ผมนายเอ๊ะจะพาคุณไปหาคำตอบว่าอ้วนมากเสี่ยงมะเร็งมากเอ๊ะจริงหรือเอ๊ะเอ๊ะจากผลการวิจัยในระดับนานาชาติเกี่ยวกับผู้ที่มีภาวะโรคอ้วนว่ามีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งมากกว่าคนปกติเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ โดยจากผลงานวิจัยบ่งชี้ว่าโรคอ้วนสัมพันธ์กับโรคมะเร็งหลายชนิดเช่นลำไส้เยื่อบุโพรงมดลูกเต้านมรังไข่หลอดอาหารและตับอ่อนครับ เนื่องจากโรคอ้วนเนี่ยนะครับกระตุ้นให้เกิดการผลิตฮอร์โมนสูงขึ้นเช่นฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนอินซูลินซึ่งเพิ่มอัตราความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งให้สูงขึ้นตามครับ เรียกได้ว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่มีภาวะโรคอ้วนล้วนมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งนะครับ หนักเท่าไรถึงเรียกว่าภาวะอ้วน หลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเรามีเกณฑ์กำหนดยังไงว่าใครอยู่ในภาวะโรคอ้วนนี้แล้วและภาวะโรคอ้วนคืออะไรเดี๋ยวเอ๊ะจะอธิบายให้ฟังครับ ภาวะโรคอ้วนคือผู้ที่มีไขมันที่ไม่ดีต่อสุขภาพในอัตราส่วนที่สูงในร่างกายโดยเราสามารถคำนวณภาวะอ้วนได้ง่ายๆนะครับด้วยสูตรการหาค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ ด้วยการนำเอาน้ำหนักตัวแบบกิโลกรัมไปหารกับส่วนสูงแบบเมตรยกกำลังสองเรามาดูตัวอย่างกันครับเช่นน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมสูง หนึ่งจุดห้า เมตรก็นำเลขห้าสิบไปหารด้วย หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองก็จะเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสอง เป็นต้นครับ โดยผล บี เอ็ม ไอ นี่นะครับสามารถนำเทียบได้คือหากน้อยกว่า สิบแปด ก็เท่ากับว่าผอมครับระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า ก็เท่ากับพอดีนะครับระหว่าง ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า เนี่ยน้ำหนักเกินนะครับและหากมากกว่า สามสิบ เนี่ยนะครับเท่ากับภาวะโรคอ้วนครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับค่า บี เอ็ม ไอ เป็นเพียงการเทียบดัชนีมวลกายแบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถตรวจเช็คร่างกายและควบคุมไม่ให้เข้าสู่ภาวะน้ำหนักเกินและภาวะโรคอ้วนได้ครับซึ่งภาวะโรคอ้วนนั้นนอกจากจะเกิดจากลักษณะการกินอาหารและไม่ได้ออกกำลังกายแล้วนะครับยังเกิดได้จากกรรมพันธุ์จากอาการโรคต่างๆหรือแม้กระทั่งยารักษาโรคประจำตัวที่มีผลต่อระบบเผาผลาญของร่างกายทำให้มีภาวะโรคอ้วนครับดังนั้นควรปรึกษาแพทย์เป็นการดีที่สุดครับ เพราะโรคอ้วนเนี่ยนะครับยังนำไปสู่ปัญหาสุขภาพต่างๆตามมามากมายเลยเลยครับทั้งไขมันเบาหวานความดันหัวใจและทำให้เสี่ยงมะเร็งมากกว่าปกติเหมือนที่กล่าวไปข้างต้นนั่นแหละครับดังนั้นเลี่ยงอ้วนเท่ากับเลี่ยงมะเร็งครับและที่สำคัญทุกๆคนควรหมั่นดูแลร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อสุขภาพที่ดีและสุขภาพใจที่แจ่มใสนะครับเช่นรับประทานอาหารคลีนการควบคุมอาหารจำพวกแป้งงดน้ำตาลและอาหารที่มีปริมาณไขมันสูงหรือพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่ดีห่างไกลโรคนะครับ ติดตามเอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast Station The Cube ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงนะครับ เอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ